ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับ เดี๋ยวมาดูไอตัวแทรกที่เป็นข้อ 9 นะครับ เดี๋ยวว่างๆก็มาอัดทิ้งไว้นะครับว่างๆมาอัดทิ้งไว้ เพื่อคนไหนจะได้ใช้นะครับ คนไหนจะได้ใช้ ยังอยู่ใน truss ที่เป็น method of joint นะครับทุกท่าน แปลโจทย์กันก่อน Determine the force in the each member ของ truss ครับ และก็บอก state ด้วยว่าอันไหนเป็น tension อันไหนเป็น compression ยังจำกันอยู่ได้เนาะว่าถ้าเป็นเราจะดูแต่ละตัวนี่ให้เป็น tension ไว้หมดเลย ถ้าเป็นบวกแสดงว่าชิ้นนั้นเป็น tension ถ้าเป็นลบแสดงว่าชิ้นนั้นเป็น compression โอเคละอันดับแรกที่จะดูให้สำคัญก็คือว่าถ้าเกิด 2 ชิ้นเนี่ยมาต่อกันนะครับ2ชิ้นมาต่อกันแนวลักษณะที่เป็น collinear อย่างนี้ เป็นอีกชิ้นหนึ่งมาต่อกับไม่ว่ามุมเขาจะมาเป็นเท่าไหร่ก็ตาม ไอ้ชิ้นนี้จะต้องเป็น zero force member ทันที อย่าลืมนะครับ ข้อนี้เนี่ยเป็น zero force member ได้ เพราะว่าเราไม่มีแรงเนื่องจากน้ำหนักของ truss แต่ละชิ้น แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแรงเนื่องจากน้ำหนักของ truss แต่ละชิ้น ชิ้นนั้นอาจจะไม่เป็น zero force member ก็ได้ อย่างเช่น ผมบอกว่าชิ้นนี้เป็น collinear กันนะครับ เป็น collinear กัน ในหัวก็ต้องปิ๊งออกมาแล้วว่าไอ้ชิ้นนี้นะครับ ต้องไม่มีแรงมากระทำนะไอ้จอยไอ้จุดที่เป็น collinear กัน ผมดูที่จุด B เฮ้ยไม่มีแรงมากระทำที่จุด B แฮะ ผมเลยบอกว่า ดังนั้นถ้าเกิด 2 ชิ้นเป็น collinear กัน อีหนูนี่ออกมาต้องเป็น zero force member แน่นอนเลย ก็เลยลบเขาทิ้งไปนะครับ จากสารระบบ ลบเขาทิ้งไปจากสารระบบ โอเคละ ลบทิ้งไปจากสารระบบ ตัวแรกได้ออกมาเลยว่า ท้ายที่สุดแล้วคำตอบแรกที่ได้ออกมาคือ FBD นะครับ มีค่าเท่ากับ 0 นิวตัน มีค่าเท่ากับ 0 ปอนด์เนาะข้อนี้ปอนด์นะครับ เอาละนานๆทีมานะครับ ลืมหน่วยไปแล้วนะครับ เท่ากับ 0 ปอนด์ แต่ถ้าบังเอิญนะครับ ทุกท่านครับ บังเอิญถ้าข้อต่อไปเนาะ ข้อต่อไปผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลย เอากันชัดๆ บังเอิญว่าถ้าไอชิ้นส่วนของไอตัว truss นี้เอาน้ำหนักเข้ามาคิดด้วย ถ้าเกิดน้ำหนักของ truss เทียบกับแรงที่กดเนี่ยมีค่าสูสีกันละเลยไม่ได้ แต่ถ้ามันน้อยมากเราละเลยได้ ถือว่าไม่มีนัยสำคัญ แต่ถ้าน้ำหนักมันมีค่ามากนิดนึง ก็แสดงว่าถ้าเกิดน้ำหนักมันมีค่ามาก มันก็ต้องมีแรงเนื่องจากน้ำหนักที่กระทำมาที่จุด B ก็แสดงว่าชิ้นนี้จะไม่เป็น zero force member เดี๋ยวเอาไปดูข้อต่อไป สำหรับตัวนี้ไม่คิดน้ำหนักของ truss นะครับ ไม่คิดน้ำหนักของแต่ละ member ถ้าคิดเดี๋ยวเขาบอกมาเนาะเราเลยรู้เลยว่าถ้าไม่คิดน้ำหนัก ไอ้ชิ้นนี้เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้วครับ ชิ้นนี้เป็นศูนย์เรียบร้อยแล้ว การที่ชิ้นนี้เป็นศูนย์แสดงว่าไอ้ตัวที่เป็น collinear กันนะครับ F ของตัวชิ้น AB กับ F ของตัวชิ้น BC นั้นมีค่าเท่ากันใน collinear ถ้าเป็น tension เป็น tension ทั้งเส้น ถ้าเป็น compression ก็เป็น compression ทั้งเส้น โอเคเรามาดูที่จุด E สายตาเฉียบแหลมนะเห็นที่จุด E นะครับเป็น collinear เป็น collinear ก็แสดงว่าถ้าเกิดเป็น collinear กันไม่มีแรงอะไรมากระทำที่จุด D E เลย แสดงว่าไอ้ชิ้นนี้ก็ต้องเป็น zero force member ลบออกไปจากสารระบบออกมาคำตอบได้ออกมาแล้วอีกหนึ่งตัวคือ F นะครับ คือตัว Fe ของตัว A มีค่าเท่ากับ 0 ปอนด์มีค่าเท่ากับ 0 ปอนด์ได้ออกมาแล้ว 2 ชิ้นเนื่องจาก zero force member เอาละอีก zero force member ตัวหนึ่งครับ ก็คือ 2 ชิ้น 2 ชิ้นมาประจบกันที่จอยจอยหนึ่งฮะสองชิ้นมาประจบกันที่จอยจอยหนึ่งไม่มีแรงการกระทำที่จอยจอยนั้นนะครับ ก็แสดงว่าไอ้2ชิ้นนี้จะต้องเป็น zero force member ทันที เห็นอยู่ตะปะ เห็นอยู่ปะปะ ไอ้สองชิ้นมาเจอกันที่จอย F เอ๊ะเป็น zero force member หรือเปล่า ไอ้สองชิ้นนี้เป็น zero force member หรือเปล่า ผลปรากฏว่าไม่ใช่นะฮะทุกท่านฮะ เพราะมีแรง 900 ปอนด์กดอยู่ที่จุด F นะครับ เห็นไหมฮะ กดอยู่ที่จอย F นะครับ เมื่อมีแรง 900 ปอนด์กดอยู่ที่จอย F อย่างนี้ แสดงว่าไอ้สองแง่งนี้ที่ไปเจอกันนะครับ ไม่ใช่ zero force member นะครับ เพราะนั้นระวังให้ดีเนาะ โอเค ผลพวงเนื่องจาก zero force member นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำผมก็เขียนไว้ก่อนเลยว่า จะได้รู้ว่าไอ้ตัว F ของตัวนะครับ F ของชิ้น FE นะครับ member FE มีค่าเท่ากับ F ของ member FD เนาะ อันนี้ยังพอจำได้นะ F ของ member AB ก็มีค่าเท่ากับ F ของ member BD นะครับ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราก็ไปค่อยๆพิจารณากัน เอาละครับทุกท่านครับ ไปพิจารณากันต่อครับ อันดับแรกไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้ว ผมขออนุญาตหาแรงนะครับ แรงของตัว FA กันอีกสักเล็กน้อยนะครับ ของตัวไอตัว roller ที่เป็นตัวกดนะครับ ตัว roller ที่เป็นตัวกดตัว NA สักเล็กน้อย เพื่อความสวยงามนะครับ และความสมบูรณ์ เอาละเอาละเอาละไหนๆตัว FA นี่จะไอตัวแรงที่ NA จะได้คิดอยู่แล้วนะครับ คิดอยู่แล้ว ผมได้หาไว้เผื่อ ส่วนไอตัวนี้นะครับไม่น่าจะได้ใช้ เพราะถ้าเราคิดที่จุด F เสร็จนะครับ เส้นนี้เราก็จะรู้ เส้นนี้เราก็จะรู้ เราไปคิดที่จุด D เสร็จ member นี้ก็จะรู้ member นี้ก็จะรู้ แล้วก็ไปคิดที่จุด A เราก็จะรู้ของ member นี้ทั้งเส้น ดังนั้น support reaction ที่จุด C ไม่ต้องคิดก็ได้ แต่คนไหนมีเวลาอยากคิดอยากใช้ในการทดสอบ เพราะว่าข้อสอบมันออกแค่ข้อเดียวนะครับ และถ้ามีเวลาเหลือ อยากพิสูจน์ว่าคำตอบถูกต้องหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวนะครับทำเลยทำเลยถ้ามีเวลา แต่ถ้าคนไหนไม่มีเวลาก็ลองดูครับ ผมไปหาที่ NA ก่อน ผมเลยบอกว่า ผมจะหาที่ NA ผม take moment ครับ โมเมนต์รอบจุด C มีค่าเท่ากันกับ 0 ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวก เดชะบุญครับ เดชะบุญ โอเคทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกทำอย่างไรดี ตัวแรกครับตัวแรกมีตัว600ครับตัวที่2คือตัว900นะครับตัวที่ทวนเข็มนาฬิกามีตัว600กับตัว900ส่วนตัวนี้ NA มีทิศตามเข็มนาฬิกา เอาละจ้ะทุกท่านจ๋าเริ่มกันเลยจ้ะเริ่มกันเลยเลยได้ออกมาเป็นครับว่าไอ้ตัว600ครับตัว600คูณอยู่กับ4ฟุตนะครับ600คูณอยู่กับ4ฟุตเห็นไหมครับแล้วก็ครับไปบวกอยู่กับ900คูณอยู่กับระยะห่าง4บวก4บวก4ยังจำได้เนาะบทก่อนหน้านี้เราสบายแล้วล่ะ900คูณอยู่กับแขนของเขาระยะห่างตามแนวแรงเลยกลายเป็นครับไปบวก900ครับคูณ4นะครับบวก4บวก4แล้วก็ไปลบกับ NA ครับบวกกับ4บวก4เห็นไหมฮะตัว NA ห่างจากจุด C ในลักษณะตั้งฉากคือ4บวก4 4บวก4เสร็จปั๊บจับแล้วเท่ากันกับ0ครับทุกท่านครับดังนั้น NA มีค่าเท่ากันกับโอเคนะครับมา7นาทีแล้วนะครับผมไปต่อเลยนะ 1,600 ปอนด์ครับคนไหนยังคิดไม่ได้ก็คนไหนยังคิดไม่ทันก็หยุดสักเล็กน้อยครับผมกดเครื่องคิดเลขสักเล็กน้อยไหนๆก็เสียเวลากันมาแล้ว ทุกท่านจ๋าเมื่อได้ตัว NA เสร็จแล้วผมขออนุญาตนะครับไปคิดที่จุด F เลยเนาะไปคิดที่จุด F เขียน Free Body Diagram ที่จุด F ครับมีตัวไหนมาทำกับเขาบ้างผมเลยไปกันนะครับไปต่อเลยนะครับ ไปต่อที่จุด F ครับไปต่อที่จุด F จ้ะไปต่อที่จุด F โอเค ไปต่อที่จุด F เขียน Free Body Diagram ที่จุด F เลยได้ออกมาเป็นพบว่าครับ ที่จุด F มีอะไรกระทำกับเขาบ้างตั้งแกนสวยๆจ้ะตั้งแกนสวยๆที่จุด F มีอะไรกระทำกับเขาบ้างจ้ะนะจ๊ะนะครับ ตั้งแกนสวยๆออกมาตัวนี้เป็นที่จุด F ที่จุด F มีแรงอะไรกระทำกับเขาบ้างแรงแรกครับก็คือแรงตัวที่เป็น900นิวตัน900ปอนด์ลงมาตามแกน แรงที่2ครับเป็นแรงของไอตัว F นะครับ ตัว FE ไม่รู้ว่าเป็นอะไรขอให้เป็น tension ไว้ก่อนนะครับก็คือชี้ออกจากจุดตัวนี้เป็น F ของ EF และก็มีอีกตัวหนึ่งครับไม่รู้ว่าเป็นแรงเส้นไหนนะครับ member FEA ไม่รู้ว่าเป็นแรงอะไรให้เป็น tension ไว้ก่อนนะครับเลยกลายเป็น F นะจ๊ะ F ของ FEA member FEA อย่าลืมล่ะเวลาเขียนนะครับก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ตัวนี้แตกแรงแล้วได้อย่างไร ผมขออนุญาตเขียนสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมเล็กๆแทนการแตกแรงดู ทุกท่านจ๋าระยะทางตรงนี้อัตราส่วนของมันคือ3นะครับคือ3ดังนั้นผมก็เขียนตัวนี้3โอเคนะครับเขียนตัวนี้3ไอ้ตัวนี้จากนี่คือ4ผมก็เขียนอัตราส่วนตัวนี้คือ 4 ถ้าตัวนี้เป็น 3 เป็น 4 ด้านยาวของเขาเลยออกมาเป็น 5 โอเคนะ โอเคนะครับ ไอตัวสามเหลี่ยมเนี่ยเอาให้ชัดนะครับ เอาให้ชัดนะ ผมขอใช้เลเซอร์ชี้ให้ดูนิดหนึ่งนะ 3 มาจากด้านนี้นะครับ 4 นะครับ มาจากด้านนี้ของรูปสามเหลี่ยม อัตราส่วนตรีโกณมิติไออัตราส่วนพีทาโกรัส 3 4 ด้านยาวมาเลยเป็น 5 ตัวนี้น่าจะพอเห็นภาพ โอเคครับ เนื่องจาก truss อยู่ในลักษณะสมดุล truss อยู่ในลักษณะสมดุล ถ้า truss อยู่ในลักษณะสมดุลแต่ละจอยก็ต้องสมดุลด้วย นั่นคือเป็นประเด็นที่เราพูดกันมาอย่างต่อเนื่อง เอาล่ะผมขออนุญาตใช้ซิกมา f sub y มีค่าเท่ากับ 0 ก่อนสำหรับตัวนี้ เมื่อซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 ตัวไหนบ้างชี้ขึ้นตัวไหนบ้างที่ชี้ลง ตัว 900 ชี้ลงครับ แตกแรงออกไปออกมาก็เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ชี้ลง เลยกลายเป็นว่า กลายเป็นลบ 900 ครับ แล้วก็ไปลบกับด้วย f ของ fa และก็ไปคูณอยู่กับครับ อัตราส่วนของแรงคือ 3 ส่วน 5 เลยกลายเป็นครับ 3 ส่วน 5 มีค่าเท่ากันกับ 0 ได้แรง F ของ member F FA ออกมามีค่าเท่ากันกับครับลบ 1,500 ปอนด์ไอ้ลบ 1,500 ปอนด์เนี่ยบ่งบอกเราว่า เครื่องหมายลบที่เกิดอยู่ของตัว 1,500 ปอนด์นี้บ่งบอกเราว่า ไอแรงตัวนี้แท้ที่จริงแล้วเป็นแรง compression ครับทุกท่านครับ อย่าลืมนะครับเป็น compression เป็น compression ตอบให้เป็น compression ตอบให้เป็น tension แล้วก็ลบไอตัวเครื่องหมายลบนี่ออก ลบเครื่องหมายลบนี่ออกเสร็จปั๊บก็ไปเปลี่ยนครับ ผมย้ำทุกครั้งนะครับ ไปเปลี่ยนให้ตัวนี้มันสมบูรณ์ซะ มันก็จะกลายเป็นตัวที่เป็นนะครับ เป็นตัวที่เป็นแรงจริงๆ ก็คือเป็น compression กดเข้าไป สบายละนะครับ สบายละ นอกจากจะรู้แล้วว่า F ของ member FA มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่นะครับ F ของ member FA มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ไปหากันต่อครับ ไปหากันต่อ มีแค่ 2 สมการเท่านั้นแหละครับใน method of joint คือ sigma f sub y กับ sigma f sub x sigma f sub x มีค่าเป็น 0 ไปกันต่อเลยจ้ะ <laughs> นะครับ ไปกันต่อเลย มีตัวไหนบ้างที่ไปทางฝั่งขวามือให้ฝั่งขวามือเป็นบวกนะครับ อันนี้ผมลืมเขียนเนาะฝั่งที่ขึ้นเป็นบวก ฝั่งขวามือเป็นบวก คุณหนูจ๋าฝั่งขวามือมีแค่ F ของ member EF นะครับ member EF member FE อะไรก็สุดแล้วแต่นะ เอาล่ะครับเลยกลายเป็น F ของ member นะครับ เขียนเป็น FE ก็ได้นะครับ FE ก็ได้ จะได้รู้ว่าออกมาจากจุด F และไปถึงจุด E นะครับ enter FE มีค่าเท่ากันกับครับเอาไปบวกไปบวกไปบวกหรือไปลบอีกตัวหนึ่งก็คือ member ของตัว FA แตกเข้าไปในแนวแกน x กลายมาเป็นลบนะครับกลายไปเป็นลบเลยกลายเป็นครับทุกท่าน ลบ 1,500 ครับที่เพิ่งคิดมาได้เมื่อกี้ไปคูณอยู่กับครับไปคูณอยู่กับ4และส่วน5เลยกลายเป็นลบ 1,500 คูณ4ส่วน5มีค่าเท่ากันกับ0ได้คำตอบออกมาแล้วว่าได้ F ของ member FE มีค่าเท่ากันกับครับ 1,200 ปอนด์ ไอตัว 1,200 ปอนด์นี่บ่งบอกว่าอะไรนะจ๊ะจำได้ไหมจ๊ะจำได้ไหมจ๊ะออกมาเป็นบวกแสดงว่าตัวนี้เป็นตัว tension ครับเป็นตัว tension เอาละ ไอตัว FFE นี่สำคัญนะครับ ไอตัว FFE นี่สำคัญนะครับทุกท่านจ๋า เพราะว่ามันสำคัญยังไงครับ ไอตัว member ของไอตัว FE ตัวนี้นะครับมันมีแรงเท่ากันกับ member ED ฮะ มันมีแรงเท่ากับ member ED เนื่องจากเป็นแรงที่อยู่ใน collinear กัน คิดมาได้เมื่อกี้ 1,200 ก็แสดงว่าไอตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับ 1,200 ครับ เป็น tension ก็ต้องเป็น tension เท่ากันทั้งเส้นครับทุกท่านครับ เลยเขียนมาไว้อย่างนี้ เอาละครับได้ออกไปแล้ว1เปาะได้แล้ว1เปาะนะครับได้แล้ว1เปาะ จุดแรกไปแล้วครับ จอยแรกไปแล้วไปดูจอยที่2ครับไปดูจอยที่2ผมก็เลยขออนุญาตไปดูจอยที่2ทุกท่าน คงมีรูปอยู่เนาะนะครับคงมีรูปอยู่นะดังนั้นผมขออนุญาตไปดูจุดต่อไป จุดต่อไปที่ผมอยากพิจารณามากเหลือเกินนั่นคือจุด A ครับทุกท่านครับนั่นคือจุด A ผมขออนุญาตไปที่จุด A นะครับ จุด A เอาละครับจุด A เกียรติเราเทอมนี้ด้วยจุด A จุด A จากทุกท่านตั้งแกนเหมือนเดิมครับ Method of Joint นี่มันสบายๆครับตั้งแกนได้เขียนแกนได้ทุกอย่างก็เสร็จสมบูรณ์แล้ว ไอ้ที่จุด A มีอะไรบ้างอะไรกระทำกับเขาครับที่จุด A ขออนุญาตซูมเอาออกได้ไหมซูมเอาออกเนาะเขียน free body diagram ก่อนสักเล็กน้อย ปกติผมจะเขียนด้านข้างแล้วก็ลากลงมานะครับลองแบบใหม่ดูนะครับชอบแบบไหนก็บอกกันนะครับ เอาล่ะที่จุด A มีตัวไหนบ้างมีตัว NA กระทุ้งอยู่ตรงนี้เพิ่งรู้ว่าไอ้ตัว NA ตัวนี้มีค่าเท่ากับนะจ๊ะมีค่าเท่ากันกับ NA เพิ่งคิดมาได้คือ 1,650 ปอนด์เนาะ มีแรงอยู่3ตัวครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่อยู่ในแนวระดับแบบนี้ตัวที่อยู่แนวระดับแบบนี้ไม่รู้เป็น tension หรือ compression เขียนเป็น tension ไว้ก่อนคือตัวเส้นนี้เส้นนี้ของเราบอกว่าเป็น F ครับเป็น F ของตัว AB ครับทุกท่านครับ เท่านั้นยังไม่พอครับเห็นเส้นนี้ไหมฮะเส้นนี้ไหมฮะ เห็นนะฮะ ผมก็เลยขออนุญาตเขียนไปก่อนว่าไม่รู้ว่าเป็น tension หรือเป็น compression แต่ขอเขียนอนุญาตเขียนเป็นตัว tension ไว้ก่อนครับตัว tension ไว้ก่อนเพราะเราจะกำหนดให้ tension เป็นบวกเดี๋ยวเป็น compression เราก็ค่อยมาดูเอง ตัวนี้เป็น FAD ฮะทุกท่านครับเป็น FAD เป็น FAD นะครับ หลังจากนั้นครับหลังจากนั้นผมก็บอกว่ามีตัวหนึ่งนั่นที่เพิ่งหามาได้นะครับเพิ่งหามาได้คือตัวนี้นะครับมีตัวหนึ่งที่เพิ่งหามาได้ก็คือตัวนี้ออกมา F ของไอตัว member F ของ member FA ครับเราเพิ่งหามาได้เมื่อกี้ว่าเป็นแรงกดนะครับออกมาเป็น F ของ member FA นะครับ member FA โอเคละโอเคละได้ออกมาเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาต zoom in นะครับ zoom in zoom in อย่าลืมสามเหลี่ยมแทนแรงนะครับอย่าลืมสามเหลี่ยมแทนแรงเนาะนะครับสามเหลี่ยมแทนแรงของเรา น่าจะพอจำได้ โอเคละผมขออนุญาตไปดูสามเหลี่ยมแทนแรงของเราก่อนก็เป็นรูปเดิมแหละครับทุกท่านครับด้านนี้ออกมาเป็น3ขอดูเส้นนี้ก่อนนะด้านนี้ออกมาเป็น3ครับด้านนี้3ด้านนี้เป็น4เป็น5นะครับเหมือนเดิมครับขออนุญาต zoom in นะคราวนี้นะครับคนไหนยังดูสามเหลี่ยมตัวนี้ไม่ออกเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญนะครับสำหรับเรื่องนี้ผมย้ำแต่บทแรกแล้วนะครับว่าการดูสามเหลี่ยมแตกแรงเนี่ยค่อนข้างสำคัญ เลขกลายออกมาครับว่าออกมากลายเป็น3 4ตัวนี้ก็5ตัวนี้ก่อนหน้านี้ก็รู้แล้วว่าตัวเดียวกันล่ะครับ3 4และก็5พอเขียนอย่างนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสมการมันไม่มีอะไรหรอกนะครับเหงื่อเริ่มออกนะครับ <laughs> เหงื่อเริ่มออกโอเคขออนุญาต จับแว่นบ่อยหน่อยมันไหลนะครับมันไหลไม่มีดั้งนะครับ <laughs> โอเค โอเคไปดูจุด A นะครับไปดูจุด A เสียบุคลิกกันเนี่ยนะครับ ไปดูจุด A มีแค่2ตัวเท่านั้นแหละครับคือ sigma f sub y กับ sigma f sub x โอเคละขออนุญาตเปลี่ยนสีสักหน่อยหนึ่งนะครับน่าเบื่อนะครับน่าเบื่อ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ0คนไหนดูคล่องแล้วก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับเพราะว่า มันไม่ยากแต่ว่ามันค่อนข้างทำหลายจอยหน่อยหลายจอยหน่อยนะครับมันเลยทำให้คลิปเนี่ยเวลาพูดถึงเรื่องทัชนี่คลิปมันยาวเล็กน้อยนะครับยาวเล็กน้อยแต่ทำเองไม่ยาวหรอกฮะแต่พอเราดูไปทีละจุดทีละจุดมันก็ยาวเล็กน้อยเหมาะสำหรับการ ถ้าข้อท้ายๆเนี่ยนะครับก็เหมาะสำหรับการทำก่อนนะครับทำล่วงหน้าแล้วก็เช็คคำตอบนะครับเช็คคำตอบดูคณิตศาสตร์เล็กน้อยว่าคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับมีเทคนิคตรงไหนที่ไม่เหมือนเราไหมหรือเราคิดแบบนี้แล้วคำตอบตรงกันไหมนะครับก็จะเป็นประโยชน์โอเคเนาะ ดังนั้นก็ไปดูตัว A ครับ sigma f sub y มีค่าเท่ากันกับ0มีตัวไหนบ้าง มีตัว NA ที่ชี้ขึ้นครับมีตัว FA ที่ชี้ลงมีตัว FAD ที่ชี้ขึ้นนะครับชี้ขึ้นเลยกลายเป็นครับว่าเลยกลายเป็นตัวชี้ขึ้นคือ 1,650 ครับไปลบกับตัว FA ตัวนี้หามาได้แล้วเนาะก่อนหน้านี้คือ 1,500 จำได้ไหมฮะจำได้ไหมนะครับตัวนี้คือ 1,500 นะครับเลยกลายเป็นลบ 1,500 ที่อยู่ในแนวแกน y คือ3ส่วน5อยู่ในแนวแกน y คือตัว 3 หารด้วยด้านยาวคือตัว 5 ตัวนี้ต้องจำให้ได้นะครับ แล้วก็ไปนะครับไปบวกไปบวกไปบวกกับ FAD ครับไปบวก FAD อยู่ในแกน y คือ3ส่วน5เหมือนกันและมีค่าเท่ากันกับ 0 อยู่ในแกน y คือ3ส่วน5เหมือนกันจับมีค่าเท่ากันกับ 0 แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะได้นั้นค่อนข้างน่าสนใจคือ FAD ฮะออกมามีค่าเป็นบวกหรือเป็นลบครับ ทุกท่านครับเมื่อตั้งสมการทุกอย่างเป็น tension ออกมาแล้วทุกท่านจะได้ว่าไอ้ตัวนี้คือ 1,250 ปอนด์ครับออกมาติดลบไอ้ตัวเครื่องหมายลบบอกว่าไอ้ตัวนี้นั้นเป็นตัว compression นะเป็นตัว compression สิ่งที่เราต้องแก้ก็คือว่าก็เหมือนเดิมละครับก็เป็นลบเครื่องหมายลบตัวนี้ออกแล้วก็ปรับทิศทางของเขาให้เหมือนกับตัวที่เรานะครับกำหนดมา ก็คือเป็น compression กดลงที่ joint A นอกจากจะเป็น compression แล้วก็รู้จักตัวนี้ด้วยว่า 1,250 ปอนด์นะครับ 1,250 ปอนด์ เห็นนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มไปต่อครับว่าเป็นบวกนะครับ sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0 sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0มีตัวไหนบ้างครับมีตัวไหนบ้าง sigma f sub x มีค่าเท่ากันกับ0มีตัวไหนบ้างเป็นบวกก็คือตัว fa แตกลงไปในแกน x เป็นบวก มีตัว FAB แตกลงไปในแกนที่อยู่ในแนวแกน x และเป็นบวกที่ยังไม่ทราบค่าแล้วก็มีตัวที่เป็นลบคือตัว FAD แตกลงมาในแนวแกน x ก็กลายเป็น 1,250 คูณ4ส่วน5แต่ไปทางซ้ายมือ เลยออกมาครับทุกท่านจ๋าออกมาสบายๆไม่มีอะไรหรอกนะครับ เลยกลายเป็น 1,500 ครับคูณ4ส่วน5ครับไปลบครับ ไปลบครับกับ 1,200 ครับ 1,250 ครับคูณ4ส่วน5ครับอย่าลืมนะครับว่าอย่าลืมนะว่าไปบวกครับไปบวกกับ FAB ครับมีค่าเท่ากันกับ0เดชะบุญครับข้อนี้ออกมาก็เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ก็คือว่าไอตัว FAB นั้นออกมามีค่าเป็นลบครับ ลบเท่าไหร่ครับจากสมการนี้คือลบ200ปอนด์เท่านั้นแหละครับ ไอเครื่องหมายลบบ่งบอกว่าตัวนี้เป็น compression ครับทุกท่านเอาตัวนี้ออกครับลบตัวนี้ออกแล้วก็แปลงครับแปลงไอตัวนี้เป็น compression สำคัญนะครับ เพราะไอตัว FAB นี้มันไป collinear กันกับเพื่อนอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ตัว FAB นี้ไป collinear กันกับเพื่อนอีกชิ้นส่วนหนึ่ง ขออนุญาตเลื่อนช้าๆจะได้ไม่ลายตา เห็นไหมครับว่า ถ้าเรารู้ FAB แล้วเราก็จะรู้ FBC ด้วย เพราะเป็น collinear กัน compression compression ทั้งแถว tension ก็ tension ทั้งแถว เลยกลายออกมาเป็นครับ ข้อนี้เลยกลายออกมาเป็น เมื่อกี้คิดออกมาได้เป็น 200 ครับ 200 ปอนด์ครับ ออกมาเป็น compression ได้ออกมาแล้วนะครับ ได้ออกมาแล้ว แสดงว่าตัวนี้ครบแล้วนะครับ ครบแล้ว ขออนุญาตตีกรอบครับ ตีกรอบครบแล้วครับ ครบแล้ว เอาละแม่ฟ้าบนะครับ ขออนุญาตตีกรอบทิ้งไว้ เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นชิ้นนี้รู้แล้ว ชิ้นนี้รู้แล้ว เหลือชิ้นนี้ครับ เหลือชิ้นนี้นะ ขออนุญาตไปคิดพิจารณาที่จุด D นะครับ พิจารณาที่จุด D โอเคครับ ขออนุญาตพิจารณาที่จุด D ก็เลยเริ่มเลยแล้วกัน ที่จุด D ฟ้าบนะครับ แต่งสักเล็กน้อยนะครับแต่งสักเล็กน้อยขออนุญาตดึงตัวนี้ลงมาหน่อยนะครับ คนไหนที่ใช้กระดาษก็ไม่ต้องดึงเหมือนผมก็ได้นะครับ ก็ทำของตามเรานั่นแหละ แต่ผมอยากให้เห็นรูปด้วยเวลาเขียน Free Body Diagram จะได้มองภาพออก ก็เลยขออนุญาตนะครับ เทคโนโลยีมันอนุญาตให้เราทำได้นะครับ <laughs> ถ้าเราวางผิดนะครับผมไม่ work ไม่ work ต่อไปจะต้องเหลือพื้นที่ข้างๆไว้นะครับ เขียน Free Body Diagram แล้วก็ค่อยลากลงไปทำเหมือนเดิมดีกว่า โอเค เอาเวลาผ่านไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันที่จุด D ครับ ที่จุด D มีอะไรบ้าง ไม่ยากเลยครับ ที่จุด D เพราะเรารู้กับหมดแล้วเนาะ เรารู้กับหมดแล้ว ก็เลยขออนุญาตไปที่จุด D กันหน่อยแล้วกัน ทุกท่านจ๋าไปที่จุด D เขียน Free Body Diagram ตัวนี้ไปที่จุด D นะครับ ไปที่จุด D เลยไปกันต่อจ้ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อก็สบายสบายครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแรงกดหัวลงมาอยู่ตัวนี้คือ 600 ครับ ตัวนี้คือ 600 นะครับ 600 ปอนด์ครับ 600 ปอนด์ หลังจากนั้นครับ มีอยู่ 2-3 แรงครับที่เราอยากรู้จัก ตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่งตัวหนึ่งก็คือตัวที่เป็นแรงนะครับ เราบอกว่ามันเป็นแรงอะไรจ้าที่จุด D ครับ เป็นแรงอะไรที่จุด D ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งเป็นตัว FDE นะครับ FDE บอกว่าก่อนหน้านั้น FDE เป็นแรง tension นะครับ อย่าลืมนะครับ เป็น tension ต้องเป็น tension ด้วยกันทั้งแถบนะครับ เมื่อเป็น tension ก็เลยครับทุกท่านครับ ก็เลยมีแรง tension อีกตัวหนึ่งออกมาครับ จากจอยนะครับ ก็ออกมากลายเป็นตัว 1,200 ครับ ตัว 1,200 ปอนด์นะครับ แรงตัวนี้เนาะ FDE นะครับ ผมเขียนเป็น 1,200 ปอนด์ มีอีกครับ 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 มีอีกเส้นนี้ที่พูดออกไปก่อนหน้านี้นะครับ เป็นแรงนะครับ FAD FAD ตัวนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าไอตัว FAD นี้เป็นตัว compression เลยกดลงไปเลยครับว่าเป็น compression compression มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 1,250 ปอนด์นะครับ 1,250 ปอนด์พร้อมสามเหลี่ยมแทนแรงคือ 3 4 และ 5 อีกจุดหนึ่งครับตัวที่เรายังไม่ทราบค่าขอให้เป็นตัว tension ไว้ก่อน ออกไปก็เป็นเลยครับว่าไอ้ตัวนี้เลยกลายเป็น F ครับ FDC ครับ FDC สามเหลี่ยมก็เป็นนะครับ 3 4 5 เหมือนกันครับไปปิดจ็อบนี้กันครับทุกท่านครับไปปิดจ็อบนี้กัน กับขออนุญาตซูมเข้าไปแล้วก็จะได้ขออนุญาตปิดจ็อบนะครับ โอเค ขออนุญาตปิดจ็อบนี้ครับขออนุญาตปิดจ็อบนี้นะครับ ซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 ทิศชี้ขึ้นเป็นบวกครับซิกมา f sub y มีค่าเท่ากันกับ 0 ทิศชี้ขึ้นเป็นบวกมีตัวไหนบ้างที่ชี้ขึ้นมีตัวไหนบ้างที่ชี้ลงนะครับตัวชี้ขึ้นครับ ตัวชี้ขึ้นคือ 1,250 คูณอยู่กับ3ส่วน5นะครับ 1,250 นะครับคูณอยู่กับ3ส่วน5ตัวชี้ลงมีอะไรครับตัวชี้ลงมี600ครับ และก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ ก็เป็นตัว FAD นะครับเป็นตัว FAD เอาละครับใช้ซิกมา fx หรือซิกมา fy ก็ได้เนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นแค่แรงแรงเดียวก็สามารถหาได้เหมือนกันเลยเริ่มเลยนะครับทุกท่านครับ เอาละผมขออนุญาตใช้ซิกมา f sub y เลยกลายเป็น 1,250 คูณ3นะครับส่วน 5 และก็กลายเป็นครับลบ600ครับแล้วก็ครับทุกท่านจ๋าทุกท่านจ๋านะครับและก็กลายเป็นลบครับ ลบ FDC ครับคูณ3ส่วน5มีค่าเท่ากันกับ0ครับทุกท่าน ทุกท่านจะได้คำตอบออกมาเลยครับว่าท้ายที่สุดแล้วไอ้ตัว FDC ตัวนี้มีค่าเท่ากันกับครับ FDC ตัวนี้มีค่าเท่ากับ250 ปอนด์ครับหน่วยออกมาเป็น tension เพราะคำตอบของเรานี้กำหนดให้ tension เป็นบวกคิดออกมาแล้วก็ได้ tension เป็นบวกเช่นเดียวกันโอเคนะได้ FDC เป็นบวกเช่นเดียวกัน ก็ครบแล้วครับทุกท่านครับครบทุกจอยนะครับครบทุกจอย ก็เหมือนเดิมนะครับถ้า กระดาษคำตอบของใครนะครับกระดาษคำตอบของใครไม่มีการนะครับเขียนสรุป เป็นสรุปช็อตเล็กๆว่าแรงเท่าไหร่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทุกท่านก็เขียนสรุปคำตอบด้วยนะครับ บางที่ก็เป็นกระดาษเปล่าๆมามีโจทย์ข้อหนึ่งนะครับมีโจทย์ข้อหนึ่งแล้วก็ให้แสงวิธีทำก็อย่าลืมสรุปคำตอบด้วยแต่บางที่ผมเห็นก็มีนะครับช่องสรุปคำตอบให้นะครับก็ทุกท่านก็อย่าลืมเติมให้ถูกเพราะที่สำคัญแล้วสำหรับไอตัวที่เป็น tension compression ไอตัวที่เป็น member ของตัว truss นั้นไม่ใช่แค่นะครับเรารู้ว่าแรงของเขามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่แต่ต้องบอกให้ได้ด้วยว่าตัวชิ้นไหนเป็น tension ชิ้นไหนเป็น compression เพราะมันมีความสำคัญสำหรับการออกแบบนะครับ อันนี้นานหน่อย อันนี้หน่อยพูดเยินเยอะนะครับ พูดเยินเยอะไปอธิบายข้อที่ต่อจากนี้ด้วยนะครับ เลยทำให้เวลามันเยินเยอะเล็กน้อย ก็ขออภัยครับ ไว้เจอกันในข้อถัดไปและกันสำหรับข้อที่ 10 ครับอ๋อ30 กว่านาทีนะครับ ดูคูณ 2 ก่อนนะครับทุกท่านครับ แล้วไปเจอกันข้อถัดไปครับ สวัสดีครับ